อุ๋งอิ๋งสิริมาไพศาลธนสมบัตินะคะ อุ๋งอิ๋งได้รับโอกาสดีๆ ได้เล่นซีรีส์เรื่องเล่าอาจารย์ยอดตอนตายทั้งกลมค่ะ ในเนื้อเรื่องนี้นะคะ อุ๋งอิ๋งรับบทเป็นนางค่ะ
แต่ฉันสงสารวิไล ดูจากท่าทีแล้ว วิไลน่าจะชอบพอพี่มาก
นางเนี่ยเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องเผชิญกับความกดดันจากครอบครัวของสามีนะคะ ถูกกลั่นแกล้งทั้งๆที่เธอยังตั้งท้องอยู่ค่ะ
นี่ไม่พอใจที่ข้าตีเองเหรอ เองไม่พอใจเองก็พูดมา เพราะว่าข้าก็เกลียดเอง เกลียดตั้งแต่วันแรก จนวันนี้
คะนางเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดี รักครอบครัว แล้วก็ยอมทำทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ครอบครัวสามียอมรับค่ะ บทบาทนี้นะคะ อุ๋งอิ๋งตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆเลยค่ะ เพราะมันเต็มไปด้วยอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกที่ลึกมากจริงๆค่ะ
Wow. ฉันมาตามหาลูก
ตอนถ่ายทำละครเรื่องนี้นะคะ คุณแม่ของอุ๋งอิ๋งยังอยู่ค่ะ คอยมาเฝ้าที่กองถ่ายทุกวันเลยค่ะ คอยมายื่นน้ำให้ยิ้มให้ในตอนที่หนูเหนื่อยนะคะ แต่ในวันที่ สอง สิงหาคมนี้นะคะ วันที่ละครออกอากาศ แต่ว่าท่านไม่มีโอกาสที่จะอยู่ดูมันอีกแล้วค่ะ หนูเลยอยากฝากพี่ๆทุกคนช่วยดูละครเรื่องนี้แทนคุณแม่ได้ไหมคะ ฝากเอ็นดูตัวละครนางตัวละครนี้แล้วก็ฝากเอ็นดูอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ เสาร์ที่ สอง สิงหาคมนี้นะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที เปิดทีวีช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า และมาดูตายทั้งกลมด้วยกันนะคะ
ฉันแค่จะมาบอกว่า ฉันอโหสิกรรมให้วิไลเท่านั้นเองจ้ะ
เมื่อยามสิ้นชีวาต้องลาจาก เงินทองมากพร้อมสรรพทั้งทรัพย์สิน จะติดตามคนตายวายชีวิน ไม่มีสิ้นติดไปเท่าไรเลน แม้แต่ตัวยังต้องตัดสลัดทิ้ง จะเอาสิ่งใดเล่าเราก็เห็น ยืมเขาใช้ได้บ้างเมื่อยังเป็น พอตายเหม็นทิ้งไว้ไปแต่ตัว